ดิฉันชื่อมาเรียมฉิมพัฒน์นะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นแม่บ้านธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ อยู่บ้านเลี้ยงลูก แล้วก็วันหนึ่งก็รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นไทรอยด์
อืม
สาเหตุที่รู้นี่คือตอนแรกเลยอะนะที่บ้านคือเกิดปัญหาครอบครัวในบ้าน สุขภาพก็เริ่มแย่ ความเครียดก็เกิด คอก็เริ่มบวม
อืม
ก็เลยไปใช้สิทธิ์สามสิบบาท พอเราไปตรวจเนี่ยหมอก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีโรคไม่มีอะไรเลย
อืม
เราก็แปลกใจว่าทำไมคอเราบวมขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ก็เลยยอมไปเสียเงิน
ค่ะ
ตรวจเลือด
ค่ะ
ก็เจอผลไทรอยด์ในเลือด แล้วก็คอบวม สิบสอง มิล ซึ่งหมอบอกว่าต้องทำการผ่าตัด
อาการช่วงนั้น
เหนื่อย
มีอาการยังไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ เดินก็เหนื่อย ง่วงก็ใจสั่น
อืม
ง่วงนี่จะใจสั่นมือสั่นทำอะไรไม่ได้ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ค่อยได้
ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ด้วย
ใช่และทีนี้ในขณะที่เรากำลังทำการผ่าตัดอะสัญญีแพทย์บอกว่าไอ้ก้อนเนี้ย
อืม
เราทำการผ่าได้ แต่มันยังเหลืออีกก้อนนึงที่อยู่ตรงนี้
ฮะ
ตรวจ
เจอเพิ่มเหรอคะ
ตรวจตรวจเจอตอนกำลังจะผ่านะคะ
โอ
ก็เลยบอ้กว่าผ่าให้เลยทีเดียวได้ไหมเขาบอกไม่ได้ ต้องกลับไปสู่ขั้นตอนใหม่
ฮะ
ต้องกลับไปให้ให้ทางเนี้ยหายก่อน แล้วเข้าสู่ระบบใหม่เลย
อือฮะ
แล้วกลับมาทำใหม่ ให้แผลเก่าหายก่อน
อือฮึ ค่ะ
แล้วถึงจะมาผ่าก้อนนี้ได้
อืม
ทีนี้พอกลับมาพักฟื้นที่บ้านเพื่อนก็เอาผลิตภัณฑ์มาให้สามตัว มี umi มี MIN มี EXO แต่ว่าตอนนั้นเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร
โซ่
เพื่อนก็บอกว่าช่วยกินทีเถอะ
ค่ะ
เราก็ ลองกินดูสักอาทิตย์หนึ่งแล้วเดี๋ยวไปหาหมอตอนที่หมอจะตรวจก้อนเนื้องอกเนี่ย แล้วค่อยให้ผลกลับมาอีกที
อืม
ทีนี้เราก็กินตรงนี้ไปประมาณอาทิตย์หนึ่งกินวันละสามซองอาทิตย์หนึ่ง
อืม
กลับไปหาหมอเหมือนเดิม หมอบอกว่าไอ้ที่มันเป็นถุงน้ำหรือก้อนเนื้ออะไรเนี่ยมันเล็กลง
อ่าฮะ
ไม่ต้องผ่า
เล็กลง
เล็กลง ไม่ต้องผ่าแล้วไม่ถึงขั้นที่จะต้องทำการผ่าตัด
โอ
เราก็เลยหันมากินตัวเจล
้
พอกินตัวเจลทีนี้
อือฮะ
ตอนแรกเลยก็ เอ๊ะหรือเป็นเพราะว่ายาไทรอยด์ที่หมอให้มากินแล้วมันยุบมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ยังไม่ยังไม่ได้ถึงกับศรัทธามากมาย
อืม
มาเกิดกับลูกชาย
อืม
คือเขาวิ่งวิ่งอยู่แล้วเขาปากเขียวอะค่ะ
ค่ะปากเขียวเป็นเพราะอะไรยังไงคะ
เหมือนกับน้องเขาหายใจไม่ทันนะคะ เหมือนกับ
อืม
เหมือนกับร่างกายเขาหายใจไม่ทันเอาออกซิเจนเข้าไปในตัวไม่ทันอะเพื่อนก็เลยเอามินให้ทาน
อืม อ่าฮะ
ตอนแรกกะว่าเดี๋ยวจะเอาน้องเนี่ยไปโรงพยาบาล แค่ซองเดียวเลยนะคะ
ซองเดียวเอง
เขา ใช่เขาวิ่งได้ยันตีสองอะ
โอ้โห
คือเราเราก็ไปหาเพื่อนที่ที่ร้านคาราโอเกะนะเราก็นั่งร้องคาราโอเกะกันเราก็หันไปเอ้า ธรรมดาลูกก็วิ่งไม่ได้ถึงขนาดนี้เขาจะตัวเหลืองตาเหลืองจะมีปัญหาเรื่องนี้ไง แต่พอเขากินมินไปแค่ซองเดียว
อืม ค่ะ
เขาดีขึ้นก็เลยทุกวันนี้ก็เลยออเดอร์ของลูกด้วยออเดอร์ของแม่ด้วยแล้วก็ไปตรวจเลือดไทรอยด์ณปัจจุบันนี้เวลานี้ไม่มีเชื้อไทรอยด์อยู่ในร่างกายแล้วค่ะ
อืม อืม